อาจารย์คะขณะที่เข้าคลาสนั่งเก้าอี้เวลาฝึก กับวิหารธรรมร่างกายหายใจเข้าออกแต่เมื่อตั้งใจฟังธรรมอาจารย์กำลังสอนเพื่อให้เข้าใจธรรมคือว่าสติหลงออกไปฐานไปฟังพูดอาจารย์เขียนกระดานและเนื้อหาธรรมที่อาจารย์อธิบายใช่ไหมคะกรุณาว่าควรทำอย่างไรให้ถูกต้องบางครั้งยังงงๆอ่าคราวนี้เนี่ยขณะที่เราปฏิบัติขณะฟังธรรมถ้าเนื้อหาธรรมทำตามปกตินะก็เราเนื้อรู้เนื้อรู้ตัวไปด้วยเราแยกรูปแยกนามตาเห็นอาจารย์ที่เขียนบอร์ดนะครับหูได้ยินเสียงอาจารย์มันตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสใจยังนึกคิดได้อยู่หรืออะไรก็แต่ที่มันเกิดขึ้นจิตตั้งมั่นที่ฐานรู้สบายสบายพอรู้สบายถ้าจิตตั้งมั่นถึงฐานปุ๊บเนี่ยตาจะเห็นรูปที่อาจารย์เขียนจิตจะเป็นคนรู้การเห็นหูได้ยินเสียงแต่จิตเป็นคนรับรู้ขณะที่จิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานน่ะจิตผู้รู้คือหนึ่งรับรู้อาการอาการทั้งหลายทางอายตนะทั้งหมดเลยพอขณะที่เห็นอาจารย์ได้ยินอาจารย์ด้วยฟังอาจารย์ไปด้วยแล้วเกิดเบื่อขึ้นมาก็ได้เราก็สามารถรู้ทันความเบื่อความเบื่อก็ถูกรู้ถูกดูแล้วจิตก็ยังฟังอยู่ความเบื่อถูกรู้ถูกดูก็ดับเป็นไตรลักษณ์ เราก็ได้ปัญญาจากจิตของเราที่เห็นรูปนามของเราเป็นไตรลักษณ์ด้วยแล้วเราก็ยังฟังอาจารย์ได้ด้วยขณะที่ฟังอาจารย์อยู่ปวดขาก็เห็นความปวดตุบๆก็เห็นไตรลักษณ์ของความปวดเราก็สร้างบารมีคือมีขันติมีวิริยะก็เห็นไตรลักษณ์ของมันไปด้วยแล้วก็ฟังจากธรรมอาจารย์ไปด้วยจิตยังสามารถรับรู้กายใจที่ปรุงแต่งแล้วก็ฟังธรรมอาจารย์ไปด้วยก็ได้ธรรมะจากพระพุทธเจ้าที่สื่อมาทางอาจารย์ได้ธรรมะจากกายและใจก็คือเก็บปัญญาของเราตัวนี้ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่เราต้องการที่จะชัดเจนเราต้องรู้ว่าเราต้องต้องทิ้งฐานและเพื่อเข้าไปหาอาจารย์งั้นธรรมะตรงนี้มันไม่เข้าใจมันอยากจะฟังให้เข้าใจเราก็รู้ว่าเราอยากจะฟังให้เข้าใจแต่เรามีสติไปรู้ว่าอาจารย์กำลังสอนโยนิโสเพราะเราต้องการให้รู้ชัดเจนพอรู้ชัดเจนปุ๊บจิตพอรู้ได้ปุ๊บนะเราก็กลับมาที่ฐานต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฟังธรรมถ้าเราอยากจะให้เข้าใจชัดเจนมันมีคำว่าอยากเห็นไหมครับถึงต้องส่งจิตออกไปแต่เราต้องรู้นะว่าตรงนี้เราจะต้องจำให้ได้ว่ามันคืออย่างนี้เพราะมันจะต้องสุตตะคือคือฟังให้เข้าใจก่อนเมื่อสุตตะแล้วมาพิจารณาให้ชัดเจนด้วยจินตะแล้วถึงจะลงมือภาวนาถึงจะเห็นสภาวธรรมถ้าเราจะภาวนาเห็นสภาวธรรมถ้าเราไม่เรียนหลักก่อนเราก็จะหลงทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ้ตรงนี้เราจะต้องเข้าใจให้ชัดเจนเราก็ส่งจิตไปแต่เรารู้ว่าส่งจิตไปนะเรารู้พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยพอรู้เข้าใจปุ๊บเราเกิดปลื้มก็ดูใจที่ปลื้มปลื้มเป็นไตรลักษณ์แล้วกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันแต่ถ้าจิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานแล้วจิตถึงฐานแล้วตั้งมั่นแล้วจะฟังก็รู้เรื่องจะไม่จะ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 ฟังที่ฐานก็รู้เรื่องรู้ทั้งกายรู้ทั้งใจด้วยขึ้นอยู่กับเราจะพิจารณาถ้าเราจะไปอยู่ที่อาจารย์เราจะได้ยินข้อคู่ข้อตัวนี้แต่จะลิงจะทิ้งธรรมะของตัวเรา นะครับแต่ถ้าเราตั้งมั่นถึงฐานปุ๊บเราจะได้สองเด้งเลยคือได้ธรรมะจากหลวงพ่อเอจากอาจารย์ผ่านนะจากพระเจ้าผ่านอาจารย์แล้วก็ได้ธรรมะจากกายไปด้วยแล้วจิตเนี่ยเป็นผู้รู้รู้นอกรู้ในรู้ทั่วตัวพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาอาจารย์เราก็จะได้ธรรมะแต่อาจารย์แต่ถ้าอยู่ที่ฐานปุ๊บเราได้ทั้งธรรมะจากอาจารย์ด้วยได้ธรรมะจากกายและใจเราด้วยเราเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยของขันธ์ไปด้วยแต่ถ้าเราได้ธรรมะจากอาจารย์ปุ๊บเราได้ปุ๊บมาจินตาแล้วก็ลงมือภาวนาตามต่อไป มันก็แตกต่างกันแค่ตรงนี้ตรงไหนก็ได้ที่เราเลือกเอาแต่ว่าถ้าเราไปฟังอาจารย์เราจะไม่ได้ธรรมะจากตัวเราแล้วจิตที่เราฟังธรรมะขณะที่ฟังอาจารย์อยู่เราสามารถฝึกสติ นะฮะฝึกสมาธิและสมาธิเนี่ยสามารถแยกรูปแยกนามตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสแล้วก็โยนิโสมนสิการได้ด้วยถ้าส่งไปหาอาจารย์โยนิโสไม่ได้คุณจะพลาดจากปัญญาแต่คุณจะได้สมถะได้หลักเพราะฉะนั้นเขาเลือกเอาอาจารย์ตรงไหนถ้าเราอินทรีย์แก่กล้าเรารู้สึกตัวไปด้วยดูไตรลักษณ์ไปด้วยแล้วก็ฟังอาจารย์ไปด้วยแล้วก็ได้ปัญญาไปด้วยนี่คือสอง สองขั้นที่จะทำแล้วแต่แล้วแต่กำลังนะคนไหนที่สมาธิเข้มแข็งก็สามารถดูไตรลักษณ์ด้วยแล้วก็ให้หูมันฟังนะฮะให้ตามันเห็นแล้วก็จิตรับรู้ขณะที่จิตอยู่ที่ฐานตามันเห็นก็รับรู้ถ้าส่งไปปุ๊บเนี่ยจิตก็เห็นเหมือนกันนะครับเห็นเหมือนกันแต่จิตลืมฐานเพราะฉะนั้นฝึกให้จิตตั้งมั่นและถึงฐานมันจะรับรู้อารมณ์เท่ากัน แต่คราวนี้เพราะความอยากมันดันให้เราออกไปหาอาจารย์เราถึงได้ชัดพอชัดปุ๊บเราก็เกิดความพอใจเพราะเรารู้แล้วก็ตัวเราก็เกิดขึ้นว่าฉันจำธรรมะได้ก็ฉันเก่งขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราจะใช้สภาวะไหนแต่ถ้าเกิดเราฝึกนะครับให้ตามันเห็นหูได้ยินนะครับให้จิตรับรู้การเห็นและจิตรับรู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นที่ฐานด้วยเราจะได้ปัญญาไปด้วยนะครับ